สวัสดีทุกคน วันนี้กับข้าวก็คือ อะไรเอ่ย มาลุ้นกัน ข้าวมื้อเช้านะ เจ็ดโมงครึ่ง ใครกินก่อนนี่วอลลี่เลย ข้าวปลาทอดกับ น้ำพริก น้ำ น้ำพริกปลาหวานนะ แล้วก็จะมีไข่ต้มกินคีนหน่อย แล้วก็แตงกวากินคีน อาจจะมีไขมันจากการทอดเนื้อปลานิดนึงนะทุกคน อาจจะอ้วนตุ้ยนุ้ยหน่อยนะวันนี้ นี่ทุกคน น้ำพริกเปรี้ยวหวาน เมื่อวานกินมาม่าทุกคนแบบเหลืออดรอเงินเดือนจาก YouTube ไม่เข้าสักทีทุกคน แบบว่าวันนี้พ่อมาหา เมื่อคืนก็ได้กินข้าวตอนเย็นมาตอนเช้าแม่ก็เลี้ยงข้าวเช้านะทุกคน สงสัยแม่ได้เงินนะ วันนี้มีป๊ากับม้ามานะทุกคน ผมขอดีใจวันหนึ่งนะทุกคน นี่มันโซเชียลผมนะ อื้อหือ อร่อยมาก อร่อย ในเมื่อทุกคนรู้ความจริง มันก็เป็นสิ่งไม่ตายอยู่แล้วล่ะ ผมเข้าใจนะ สังคมที่แตกแยกเป็นไงอ่ะ จะแบบว่า ทุกคนเชื่อป่ะ พ่อกับแม่แยกทางกันแม่งเป็นอะไรที่สูญเสียที่สุดแล้วอะ ผมรู้สึกว่าครอบครัวผมแม่งไม่สมบูรณ์พอเลย ผมรู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกอิจฉานะว่าครอบครัวนั้นนี้มีพ่อแม่ เรียบหรูผมอยากเกิดเป็นเขาจะตาย ชีวิตเขามันดีมีทั้งพ่อและแม่คอยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน บ้านผมมีลูกสองแม่หนึ่งนะ อยู่กันสามคน ส่วนพ่อผมเป็นส่วนเกินสำหรับแม่ ผมรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแทนพ่อในบางที แต่ว่า ถ้าคลิปนี้ถึงห้านาที ถึงสิบนาที ผมจะอัพลงช่อง YouTube ให้ ห้าหรือสิบดีทุกคน คอนเทนต์ละห้านาที มาไวไปไวไป วันนี้คอนเทนต์สิบนาทีนะทุกคน มากินข้าวนานหน่อย นี่ทุกคนเชื่อป่ะ ผมไปเจอศิลปินคนหนึ่งมาเว้ย เขาเป็นลูกแจ๊ส เขาชื่อเจแปน สภาพเขาแบบว่าอยู่สลัมมากเลยนะ ผมเห็นแล้วหัวนึกถึงผมสมัยก่อนนะ สมัยก่อนผมก็โตมาจากสลัม เชื่อไหมทุกคน โตจากสลัมได้ดีจากสลัม หาเงินได้จากสลัม จนผมมีบ้านมีรถ ทุกคนเชื่อป่ะ การที่ผมจะไม่ให้สิ่งสิ่งหนึ่งหายอ่ะ ผมทำได้นะเว้ย แต่ผมอะอิจฉาเขาที่เกิดมา มีแม่ที่สวย มีพ่อที่รวย แต่เขาตามหาพ่อที่หล่อๆ เขาคงจะเจอหรอก ผมพูดถึงศิลปินที่ผมยอมรับนะ คือผมพูดอาจจะเลียวบ้างเฟกบ้าง อาจจะจริงบ้าง มีเท็จมีจริงบ้าง ขอให้ทุกท่านแยกแยะกันเอาเองนะ คือผมอะเป็นนิสัยกินข้าวกินไปคุยไปนะ ถ้าสมมติแล้วอยู่วงเดียวกันจะอร่อยมากเลยเชื่อไหมทุกคน อ่า ผมป้อนให้ เนยถึงจะปากมันจะเข้าปากเพื่อนเลย อ่า เพื่อนกินอ้าม ลองดูดิ อร่อยนะเว้ย อ่า อ่า อ้าม อ้าม เอาล่ะ วันนี้ผมขอทำคอนเทนต์ห้านาทีนะทุกคน ตบด้วยกาแฟร้อน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ยูฮู